เบิดแล้วพี่น้อง อิ่ม แก้คาวจักหน่อยนะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ฝากอีกครั้งหนึ่ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ออนแอมแน่ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าว่าสิเป็นเมนูกินอิหยัง ช่วงนี้ตำบักหุ่ง ตำอันขนมเส้น ก้อยขนมเส้นดูแฮง ผู้ใดอยากให้เฮ็ดคลิปอิหยัง กินอิหยังกะคอมเมนต์มาเลยเด้อพี่น้องเด้อ ไปกันค่ะ บ๊ายบาย